ไปเปรียบในเมเจ็ดสิ่งนั้นมึง นะเอออังกฤษเหมือนกัน เป็นคล่องด้วยนะ องค์ธรรมของกรธาตุคนไหนยังอ่าน อ่านไม่ได้ก็ลองไปฝึกดูว่าข้างในอ่านจะได้อ่านถูก องค์ธรรมของกรธาตุและ และเทตนาญาณเออได้แก่นะ จะเป็นไหม ติดแอร์ติดไฟตั้งแต่ นี่ที่คอยมันแค่ดูไมแปลงน้ำมากเลย เก่งจังเลย
เราเอา
คอยพูดได้อยู่นะ
มันใช้ Android
ถ้าใช้ เอ ไอ
ผมใช้อีก
นะเพื่อแปล
ตัวนั้นยาก
แปลว่าได้แล้ว จบเลยนะ
โอเคโอเค
แปลบาลีอ่ะตอนที่ซื้อผมได้เลย
ความคันได้มีนะ
จริงเลยจะฟังสิ แต่ตัวดาดายากอ่ะ
พี่ใหญ่ไม่อยู่นี่คือคุณตา ผมแข็ง
หรือไม่ได้นะหรือไม่ได้นะเธอไม่ได้
ลองจูไม่ลองนะเดี้ยง ลองจู
แต่เรา ที่มันนะ โอเคนะ
ไม่รู้ทำไมมันวิบากกรรมอะไร ให้เขาไปแปลใช่ไหม
ที่ดูไป ที่ดูได้เขาแปลงตรงนี้ไม่มา
เจสุบ
หนังสือไม่มา
เจสุบ เจสุบะ
ซื้อมาแล้ว ต้องถามมาเปิดได้เลย
เจสุบะ
นั้นต้องไปหา
เริ่มกันก็ได้ เราจี อ่า อาเว นามิอาเวอาอาเวนาจี ลงตาวิปุมัสลิจุ นาจีริเจ ดามเบ
ไม่เดินไปเป็นวัด เออกิ่งจริงๆก็ไม่ได้รู้จักกิ่งจริงๆหรือเปล่า นะ กิ่งจริงๆแปลว่าเล่นตัว นะ นะ ไม่ได้ พอดีก็ไปผลฝ่ายที่ทำไอ้ ใครรูปหล่อที่สุดก็เป็นเจ้าวาดไปได้หนู
นี่กันลอง
นะเออ
ลองโจลองโจ
เออ
ลองโจ
ยิงแทงเดียว
ลองโจ
ยกยกให้ไม่สนใจ ตามตัวจะเป็นคน
ไม่ชื่ออะไร จะลองตุ้มก็ได้ เบตุ้มเบตุ้ม ลองโจเบตุ้ม
นะเอาไป เออคุณ ไม่รู้ตอนนี้ผมวิ่งสู้ฟัดอยู่เนี่ย วิ่งสู้ฟัด กระทะกระเทตยะเทศนายันโดเอ๊ะตกลงผมยังไม่ได้เขียนนะ นะองค์ธรรมของกระธาตุได้แก่ เทศนาญาณและหัตถมรรคญาณ ดูด้วยในในฐานะไหนนะองค์ธรรมของ จิตนิสัย บอกแล้วว่าจะเขียนแบบนี้ กาละ จะ ไป ไปจากไหนวะ ไม่มีวะ หลอนด้วยวะ นะ ทำไมถึงแววเทศนาญาณกับรหัตตมรรคญาณ ตกลงใครปรินิพพานแน่วะ ฮะ ใครเป็นใครเป็นคน ฮะ ใครเป็นคนทำที่สุดเนี่ย โอ้ของโอเองเหรอ ผมยังจริงๆก็ ในอันตะกโรอยู่ไหนวะ อันตะ อ๋อ เอ๊ะเอ็งว่าเสียงมันหลอนๆหน่อยหน่อยไหม
เดี๋ยวรถ
เวลาผมพูดไปปุ๊บเหมือนมันมีเสียงอะไรย้อนกลับมา อ๋อเขาบอกว่าพระศาสดาผู้กระทำที่สุดแห่ง ทุกข์ นะที่สุดแห่งทุกข์คือรหัตตมรรคญาณพร้อมทั้งเทศนาญาณที่ว่าเทศนาญาณเพราะว่าเขาเป็น ศาสดาไงถ้าเป็นคนปกติ ก็ไม่ต้องใช้คำเทศนาญาณ อันนี้เราก็จำไว้แล้วกันไอ้หนู เอาแบบเนี้ยเพราะว่าตรงนี้มันมาจากคำว่าทุกขสันตกโรสัทถาใช่ไหม จากกุมาปรินิพุ โต อืมอ่ะว่าว่าตามกันนะหนูว่า คราวนี้เนี่ยของคุณใช่ดีเวลาคุณเปิดปุ๊บเนี่ยคุณก็จดเปิดหนังสือบาลีจดใส่ไปด้วยดีไหม คุณก็ จัดไปดิ เดี๋ยวไอ้ไฟล์เนี่ยทั้งหมดเดี๋ยวผมจะส่งให้แต่ว่า ของคุณเวลาเรียนเนี่ยจดใส่หนังสือไปด้วยใส่หนังสือไปด้วยงานมันก็จะสวยนะ อืม เปิดเป็นนะวะเทคนิคเทคนิคคนไหนไม่เป็นนะดูแอบดูชาวบ้านชาวช่องมาเฮ้ยเขาเรียนยังไงวะเขาเรียนยังไงเรียนยังไงแอบดูตั้งนิดนิดหน่อยหน่อยเลยคนไหนที่มันฉลาดฉลาดอ่ะนะมึงไปดูแต่คนซื่อบื้อซื่อบื้อเดี๋ยวเหมือนกันหมดอ่ะ นะเอาคนไหนที่มันได้ดูฉลาดนะเออลองถามมันหน่อยที่มันทำไงวะ อาจารย์ให้ผมไปถาม ผมก็แอบไปย่องถามไม่ทำตามเขาไม่ได้แต่ว่าก็ไม่ใช่ไปไปถามนะถามมันทำตามได้ไหม ไม่ได้แล้วเราก็กลับมาเป็นรูปแบบของตัว ตัวเองนะไอ้นี่มันทำยังไงมันจึงรู้หมดวะโอ้ นะ ใช่ไหมตุโมอปรินิพุโตเป็นอะไรสาธารณะครับ
ตัวสาร
ได้แก่อะไร องค์ธรรมนะได้แก่ปรินิพพุโตองค์ธรรมได้แก่ กิเลสนิพพานและอรหัตตมรรคนะกิเลส นิพพาน แล้วก็ อรหัตตมรรค วันนี้จะรู้สึกเหมือนหน้าเบื่อหน้าอะไรก็ช่างไอ้หนูเองทนเองไว้ เองทนไว้เองในสมัยที่มีคนเขามาบอกมากล่าวเองเองทนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวหลังมันมีใครบอกกล่าวเองเองก็ต้องพึ่งตัวเองเต็มที่แต่คราวนี้ นะทั้งหมดเนี่ยทักษะนะมันพูดยากอยู่นะคุณนะบางคนมันเก่งกว่าไอ้คนบอกเยอะเพราะว่ามันมีทักษะของมันดี นะแล้วก็มันมีบุญเก่าของตัวเองมากเองก็ใครจะไปบอกได้อะใช่ไหม ธรรมดาที่ไหน มันมีเณรอยู่องค์ตาบอด อาจารย์สอนเณรตาบอดข้างนึง แต่ไอ้เณรตาบอดเนี่ย โอ้ทำไมแบบ มึงวัด หรือหรือหรือเอาหรือหรือหรือเอาแบบเพลงมา อาตมาศึกษานักเรียนก็คือเราศึกษาครู เออใช่ ก็เอาเป็นอ่าจิตอาสา คุ้นเคย เจอก่อน บ้านเป็นต้องรับรู้กันได้ เพราะว่า ไม่ใช่เด็กๆเนื่องจากอะไรเลย อยู่ชาวบ้านทีนี้มันต้องให้เขาอะไรนะ ตามมาส่งเช้า อืม เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดู อ่า หนูที่พระเจ้าพระสงฆ์ ผมเองนี่นะ สุด สุดยอดของความเหนื่อยฮะเขาบอกหมดเวลา ผมขีดแล้วไอ้ทำมือเองเนี่ย ผมสั่งขีดเบรกแล้วเองยังมาเบรกเราอีกแม่คน เป็นคนจีนจริง นะ สัพพาสุทิตาสุสัพเพสัตตา
เวลาหุนตุอัพยาปัชฌาหุนตุอานิคาหุนตุ
สุขีอัตตานังปริหารันตุทุกขามุจันตุยะถารัตถสัมปติโตมาวิภัชชันตุกัมมัสสกา
อิมายะธัมมานุธัมมะปฏิปติยา
พุทธังปูเชมิ
อิมายะธัมมานุธัมมะ
ปฏิปติยาธัมมังปูเชมิ
อิมายะธัมมานุธัมมะ
ปฏิปติยาสังฆังปูเชมิ
อามาอิมายะ
ปฏิปติยาชาติชราพยาธิมรณังหาปริมุตติสามิ
อิทังเมปุญญัง
อาสวัคยาวะโหตุอิทังเมปุญญังนิพพานัสสะปฏิโยโหตุ
มาปุญญา
ภาคังสัพพสัตตานังภาเจมิ
เตสเม
เมสมังปุญญาภาคังระพันตุ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวัน
ตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ